ศึกแห่งศักดิ์ศรีในศึก UEFA Champions League นัดที่ 6 ครับลิเวอร์พูลบุกไปที่ Stadio Giuseppe Meazza ครับรับมือทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับ นี่คือเกมวัดฝีเท้าของ2ยักษ์ใหญ่ระดับยุโรปครับโดย2นัดล่าสุดเนี่ยคู่นี้เจอกันล่าสุดผลัดกันแพ้และชนะกันคนละนัดครับ ลิเวอร์พูลวันนี้จะบุกไปเก็บ3แต้มสำคัญได้หรือไม่มาสนุกสุขมันกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ MasterpieceTM 28 สาระดีๆที่มีเพื่อคุณวันนี้พาคุณผู้ชมมาสนุกกับนัดบิ๊กแมตช์กับอินเตอร์มิลานครับมาในระบบ 3-5-2 ครับนำทัพโดยทางเลาตาโร มาร์ติเนสนะครับศูนย์หน้าคู่กับทางตูรามนะครับ มาวันนี้ดวลกับทางลิเวอร์พูลครับระบบ 4-2-3-1 ครับกับโอกาสของโมฮาเหม็ดซาลาห์ครับที่ต้องลุ้นว่านัดนี้จะได้ลงเป็นตัวจริงหรือไม่ข่าวสำคัญนัดนี้ ลิเวอร์พูลเดี๋ยวอัปเดต ข่าวสารมาให้แฟนคลับช่องของเรารวมทั้งอินเตอร์มิลานด้วยนะครับ ความสนุกความมันตรงนี้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับในศึก UEFA Champions League Matchday ที่ 6 นะครับในรอบ league phase เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ อินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับมาในชุดสีน้ำเงินสลับสีดำครับบุกจากซ้ายมาขวาครับส่วนทางลิเวอร์พูลครองบอลในตอนนี้ครับ มาในชุดสีแดงนะครับบุกจากขวามาซ้าย บอลดีดมาที่เฟรนเวียตครับถึงฮิวโกเอกิเตเก้ หมุนมาเองลองซัดก่อนเลยครับ ได้ทักทายก่อนครับทางลิเวอร์พูล ในส่วนของนัดนี้ครับแข่งขันจริงในวันพุธที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 นะครับแข่งขันเวลา 3 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยครับติดตามรับชมในการแข่งขันจริงได้ทาง AIS Play นะครับหรือ beIN Sport Thailand คุณผู้ชมครับติดตามรับชมให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มครับมา ตัวเกมของเราครับรับชมเพื่อความบันเทิงครับ ไรอัน กราเฟนแบก มีอัดแล้วบอลมาเรียกฟาวไปครับ ผู้ตัดสินต้องมาเตือนครับไทยอินเตอร์มิลาน ผลงานของอินเตอร์มิลานเนี่ย5นัดล่าสุดพ่ายไป2นัดนะครับแล้วก็สามารถชนะ3นัดครับคุณผู้ชมครับเป็นชัยชนะ3นัดติดครับ แล้วผู้ต้องระวังแต่ตรงนี้แม็กอลิสเตอร์เอาก่อนเลยครับ ลิเวอร์พูลล่าสุดขึ้นนำทางอินเตอร์มิลานอย่างรวดเร็วครับ1-0 โดยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จากฟรีคิกสวยสดงดงามเลยครับ โอ้เป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลต้องการกำลังใจจริงๆครับ โอ้หลังจากที่มีข่าวของ โมเมดซาลาห์ครับหลังจากไม่ได้ลงเป็นตัวจริงครับคุณผู้ชมครับ แฟนลิเวอร์พูลคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ตรงนี้ จะปลุกศรัทธาลิเวอร์พูลได้อย่างไรครับ โอ้ตัวเกม 1-0 ขึ้นไปก่อนเลยครับ ผลงานลิเวอร์พูลเนี่ย สองนัดล่าสุดพวกเขาไม่สามารถคว้าชัยชนะได้นะครับ เป็นการเสมอแมวดำซันเดอร์แลนด์มา1-1ที่แอนฟิลด์ครับแล้วนัดล่าสุดก็ไปเยือนทางลีดครับเสมอกันที่3-3ครับ และนี่อะไรครับ โมเมซาร่าครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ หลายคนก็ ยังมองว่าซาร่าก็เป็นหนึ่งในตำนานคนสำคัญนะครับ เดี๋ยวลุ้นนะครับว่าแข่งขันจริงเนี่ยจะได้รับโอกาสหรือไม่นะครับ ในนั้นที่เจออินเตอร์ครับ เบลลี่หยอดเข้ามาเอกิติเก้มงบอลย้อยๆครับแยนโซเมอร์ สองตูฟอร์มเหนียวหนึบอยู่แล้วครับ อีกหนึ่งคนในเวทีระดับโลกตรงนี้ครับ ส่วนทางนัดล่าสุดของอินเตอร์มิลานนี่ไปถล่มทางโคโม่มา 4-0 ในบ้านพวกเขาเองนะครับทางมาติเนส ตูลาม คาฮาโลกูครับแล้วก็เอโกสโตครับเราดูครับฝั่งขวาโอกุสโตโอ้โหขานชื่อมาเลยครับ19 นาทีผ่านครับลิเวอร์พูล ถือว่า ทำได้ดีเลยครับจากจังหวะฉวยโอกาสจากฟรีคิกตัวนี้ ขึ้นนำไปก่อนครับฟลอเรนเวียต เล่นดีขึ้นต่อเนื่องนะครับเวียตเนี่ยบอลโยนเข้ามา โดมินิกโซบสไล ลูกตั้งเตะของทางลิเวอร์พูลครับจากมุมธงฟลอเรนเวียต โอ้ตัดเข้ามาดื้อๆแล้วซัดตรงนี้โอ้โหไปปล่อยให้เวียตซัดครับ ประตูที่2ยังไม่ได้ครับ จังหวะที่ม้วนมาครับ ซัด ตรงนี้ได้ลุ้นเหมือนกันครับ23 นาทีผ่านครับ 1-0 ครับหงแดงลิเวอร์พูลล่าสุดขึ้นนำทางอินเตอร์มิลานไปครับ ลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับที่ 13 ของรอบลีกเฟสนะครับมี 9 แต้มครับคุณผู้ชมครับ เจออินเตอร์ที่อยู่อันดับ 4 ครับมี 12 แต้มนี่ห่างกัน 3 แต้มเท่านั้นนะครับโอ้แต่ แม่อันดับตารางคะแนนมัน ใกล้เคียงกันเหลือเกินครับมา ซาร่า กลับมาตรงนี้ โรเบอร์สันยก หยอดตรงนี้ได้ลุ้นเหมือนกันครับ ไมค์เลสเตอร์ครับบอลมีปั่นเข้ามามีขึ้นเทงมองโอ้โหผวาปัดออกไปครับซอมเมอร์ ดูครับซาร่ากับสถานการณ์ตอนนี้กับลิเวอร์พูลครับ เอาตรงนี้มาซาร่าตัวนี้เกี่ยวได้โอ้ยหันมาเจอบาโซนี่แต่สุดท้ายไปเตะสกัดซาร่าก็บอลออกหลังครับ เตะมุมได้ต่อเนื่องครับ บอลเปิดปั่นเข้ามา คาโนกูบอลตกใส่หัวแม่แต่ยังแก้ไขได้ครับเตะสาดยาวทิ้งออกมาก่อน ลิเวอร์พูล รวมพลังกัน บุกเข้าสู้ต่อเนื่องครับไหลซ้ายมาโรเบร์ตสัน เปิดเข้ามาเอกีตะเกะโอ้โห ลอยไปไม่เจอบอลครับ อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลกันต่อเนื่องครับ ล่าสุดเนี่ยทางโดมินิกโซโบสไลเนี่ยได้ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อนะครับหลังเกมที่จบกับการเสมอลีดยูไนเต็ดไป 3-3 เนี่ยเจ้าตัวบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของการสัมภาษณ์ในบรรยากาศห้องแต่งตัวเนี่ยเจ้าตัวบอกตรงๆเลยครับว่ามันก็ควรจะอยู่ในห้องแต่งตัวครับไม่ควรจะเอามาพูดออกสื่อและที่สำคัญคือลิเวอร์พูลต้องจัดการและหาทางออกกันให้ได้นะครับ โซสไลบอกว่าพยายามทำทุกอย่างให้ดีครับแล้วก็ทำให้เต็มที่เดินหน้าต่อไปสุดท้ายโมเมนตัมจะกลับมาดีอย่างต่อเนื่องครับ เป็นไงครับ ทัศนะของทาง รูปหล่อโซสไลครับ โอ้ได้ใจแฟนลิเวอร์พูลไปเต็มๆนะครับแบบนี้ แต่ตรงนี้ต้องระวังเกมรุกก่อนโอกุสโต ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ เซเลนสกี้ บอลเหมือนจะย้อนหลังนิดๆครับ ปาเลล่า หลบหนึ่งแม่ลองหาจังหวะสองไกลครับ ทดเวลา2 นาที โมเมซาร่าให้ขวามาคอนเนอร์เบลเล่ บอลแปรกับโซสไลให้ขวามาซาร่าเอาเลยครับ บอลที่ลุ้นเล่นกับโซโบสไลกดโอ้โหบอลมามีพุ่งๆจะฮุกลงเหมือนกันครับ ดูครับจังหวะที่เลาะเข้ามาแล้ว เนี่ยโซสไลซัดไปแล้ว ยังมียันส่งมือครับ คอร์เนอร์คิกครับ ทดเวลาเกินมาแล้วแต่ผู้ตัดสินยังปล่อยให้เป็นบอลบุกต่อเนื่องของลิเวอร์พูลครับ ไรอันกาเฟนแบกซัดไปติดบล็อกโซโบสไลอีกครั้งหนึ่งทุบทิ้งออกมาครับ บิเซก เก็บบอลได้แล้วผู้ตัดสินตรงนี้มาทดเกินมาแล้วก็เป่า หมดเวลาคุณผู้ชมครับ ครึ่งเวลาแรกอินเตอร์มิลาน0ครับลิเวอร์พูล1เดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางที่เวลาหลังครับ ครึ่งเวลาหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ 45 นาทีในครึ่งเวลาแรก ลิเวอร์พูลถือว่า ขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 ครับ วอจิลฟันไดครับเปิดบอลยาวมาข้างหน้าเอกิเตเก้มีมงอาคันยี่ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นของอดีตทางเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับ มาเล่นให้กับไทยอินเตอร์มิลานเอาตัวนี้เปลี่ยนแกนมาคาร์ลอสโอกุโต โอ้โบนี่มีลงมาแทนทางตูรามนะครับครึ่งหลัง บอลเปิดเข้ามามาซอนเบเกอร์ ยังอ่านจังหวะได้ดีเอาแต่ย้อนมาตรงนี้ผู้ตัดสิน พุ่งไปหาทางวอจิลฟันไดฟ์ครับ โอ้เกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวต้องดูครับจังหวะย้อนหลังตรงนี้ครับเข้าไปอัดโอ้ย แต่นอกกรอบเขตโทษครับ ต้องลุ้นกับ จังหวะตรงนี้ครับดีมาโค ยกเปิดเข้ามาโคนาเต้ครับ สกัดออกไปก่อนตรงกลางบาเลล่า โดนดักแรนกับแบกจิ้มมาที่ฮิวโก้เอกิเตเก้ครับฟรินเวียตตั้งเกมสวนเลยครับสวนแล้วชี้ขอบอล ให้มาที่แอนดรูโรเบอร์สัน ต้องใช้ประสบการณ์ ฟูลแบ็กเข้าช่วยเลยครับโรเบอร์สัน ซาร่าลองกด ยานโซเมอร์เซฟได้ฟรินเวียตหยอดเข้ามาตรงนี้ขึ้นเทคมงโอ้โห ยานโซเมอร์ไม่ทันแล้วครับ ประเด็นที่ ร้อนแรงในตอนนี้ก็โมเมดซาร่านะครับรวมทั้งกับทางนักข่าวก็มีแท็กไปสอบถามมาดูครับทางซาร่าว่าถึงเวลาได้สัมภาษณ์แล้วครับ ต้องติดตาม ข่าวตรงนี้แบบเกาะติดเลยนะครับ เอาให้กำลังใจครับขอให้ มีทางออกที่ดีกับทุกฝ่ายนะครับ ฟาเตซี่ให้มาตรงนี้แม็กลิสเตอร์ดักได้ตรงกลางครับซาร่า ออกขวามาคอนเนอร์เบลเล่ โคนาเต้ให้ซ้ายมาครับ จังหวะจิ้มมาพลาซิออส โอ้แต่ก็ยังเป็นลิเวอร์พูลครับที่เก็บบอลพวกเขาได้ครับ ตรงกลางของทางฮาวกาโนฮูฟลาเตซี่ ย้อนมาตั้งใหม่ครับดีดขวาคาร์ลอสโอกัสโต หนึ่งจังหวะขึ้นมาครับฟาเตซี่ จิ้มมาโบเน่ เปลี่ยนแกนซ้ายซาร่าอุ้ยบอลไปโดนหัวซะอีกครับโอ้โห เริ่มของเกมได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับทางอินเตอร์มิลาน ไม่ถึง 20 นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับลิเวอร์พูล ตั้งเกมของเขาเองขึ้นมาครับคอนเนอร์เบลลี่ให้มาเอกิเตเก้กดโอ้โหวันนี้ กันเหนียวจริงๆครับเยนโซเมอร์ โอ้โหไม่ใช่ง่ายๆเลยครับ คู่นี้เนี่ยที่เจอกันนัดล่าสุดก็เล่นที่บ้านลิเวอร์พูลครับ อินเตอร์มิลานมาเฉือนเอาชนะไป 1-0 นะครับส่วนทางมาเล่นที่บ้านของอินเตอร์มิลานลิเวอร์พูลสามารถชนะได้ 2-0 นะครับ เก่งในเกมเยือนกันทั้งคู่ครับ โอ้แต่ตรงนี้ ลิเวอร์พูลเอามีข้ามหลอกเลาตาโรมาร์ติเนสแต่โคนาเต้ไม่หลงเหลี่ยมครับ ไม่ถึง10 นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บ เอกิเตเก้เอาเลยครับสลัดหลุดหนึ่ง ให้ซ้ายมาแอนดรูโรเบร์ตสันฟรอนเวียสครับย้อนมาแม็กอลิสเตอร์ ให้ซ้ายโรเบร์ตสันดีดคืนกลับมาที่โซสไล จิ้มใหม่ถึงซาร่าปั่นตรงนี้บอลแม่ย้อยต้องชกทิ้งครับ โอ้เรียกเป็นลูกเตะมุมได้ครับลิเวอร์พูล นัดต่อไปของทางอินเตอร์มิลานเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาจะไปเยือนทางเจนัวนะครับ15 ธันวาคมพุทธศักราช 2518 นะครับ เอาส่วนทางคิวของลิเวอร์พูลกันบ้างครับแมตช์ทีเหลือเกินครับพวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับไบรตันวันที่ 13 ธันวาคมพุทธศักราช 2518 นะครับ เดือดกันต่อครับอีซักมีลงมาด้วยครับ ตัวดีดของเวียด ยังไม่ผ่านโรเบร์ตสัน2-1 เอาไม่อยู่ครับหาช่องโยนแล้วอีซักโอ้โหยังเซฟอยู่ดีครับเยนโซเมอร์ แล้วทดเวลา1 นาที โอ้โหถ้าไม่ได้ เยนโซเมอร์นี่ 2-3 ลูกเนี่ยได้ลุ้นเลยนะครับ โอ้แล้วจบเกมครับ ชัยชนะสุดสำคัญจากลูกฟรีคิกของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์พาลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้ครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับMasterpieceTM 28สาระดีๆที่มีพระคุณขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ